อ่ะนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็เพื่อนช่างทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมนะครับ เครื่องขยายเสียงนะครับ Power Amp นะครับเป็นรุ่น Music Sound รุ่น เอช บี นะครับนี่รุ่น บี เอช บี เอช หนึ่งพันสองร้อย เอ นะครับ บี เอช หนึ่งพันสองร้อย เอ นะครับหน้าตาเดี๋ยวมาดู ก็นี่ครับ หน้าตราหน้าตรา นะครับ บี เอช บี เอช หนึ่งพันสองร้อย เอ นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ อาการนะครับลูกค้าบอกว่า มัน ไม่มีเสียงนะครับไฟ วี ยู ก็ไม่ขึ้นนะครับปกติ การ test ขยายนะครับ เวลามันเสียนะครับคือเราเปิดปกตินะครับ เปิดเสียงเปิด cross หรือ preamp เหมือนเราเล่นทั่วไปนะครับเปิดขึ้นมา มันจะเสียสองอ่าหลายๆแบบหลายๆรูปแบบนะครับวิธีการเช็คก็เปิดขึ้นมาปุ๊บเราเร่งเสียงเหมือนเราเปิดทั่วไป ไฟ วี ยู นะครับไฟ วี ยู มันขึ้นไหม ถ้ามันขึ้นนะครับก็แสดงว่าในส่วนของอ่า ชุด balance นะครับชุด balance ไม่เสียแล้วก็ชุด balance ไม่เสียนะครับผม ในส่วนขยายเสียไหม สมมติเอาเอาสมมติไฟไฟ วี ยู วี ยู ไม่ขึ้นนะครับ วี ยู ไม่ขึ้น ไฟ วี ยู ข้างหน้าไฟโชว์ แอล อี ดี ไม่ขึ้นนะครับเปิดยังไงก็ไม่ขึ้นไม่มีกระพริบกระพริบอะไร ก็มาเช็คในส่วนของ ชุด balance ก่อนนะครับชุดนี้อันนี้รุ่นนี้ชุดนี้ชุด balance นะครับในส่วนนี้ ชุด balance ก่อนนะครับวัดไฟวัดอะไรปกติไหมอ่าโอเคไฟเลี้ยง op amp พวกนี้มี แล้วก็ถ้ามีปกติมันทำงานเราก็มาเช็คเรื่อยๆตาม step ลงมาหาบอร์ดไดบอร์ดได ในส่วนของไฟเลี้ยงตัวนี้มีถ้ามีปกติเราก็มาเช็คในส่วนของ อ่า ไฟ bias หรือกระแส bias ไฟ bias ของขา B นะครับมีมาไหมถ้ามีมาปกติ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ หรือไม่ขึ้นเลยก็ว่ากันไปนะครับ <coughs> ถ้ามีมาปกติ อ่า อันนี้สมมติว่าไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้น คือมันจะไม่ถึงขนาดนี้หรอกครับแต่ถ้าไม่ขึ้นเลยไฟ วี ยู วี ยู ไม่ขึ้นเลยก็แสดงว่าในส่วนของ เช็คในส่วนของ balance เลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับส่วนอื่นหรือว่าจะเช็คให้หมดเลยก็ได้เช็ค balance ปกติไหมเช็คในส่วนของขยายปกติไหมอ่าเขาเรียกว่าชุด power amp ชุด power ของมัน output ปกติไหมเช็คในส่วนไดไฟเลี้ยงอะไรต่างๆปกติไหมนะครับแต่ถ้า มาพูดถึงในส่วนของอ่าถ้าเกิดไฟ วี ยู ขึ้นนะครับไฟ วี ยู ขึ้นนะครับมันขึ้นนะครับถ้ามันขึ้นก็ไม่ได้เกี่ยวกับในส่วนของ ชุด balance นะครับ ก็มาเช็คในส่วนของ ไดนะครับชุดได ไดตรงนี้อันนี้อันนี้เป็นไดนะครับรุ่นนี้ชุดไดไฟ bias ขา B ออกมาไหมไฟ ที่ออกมาจากไดมีไหมครับมา bias ขา B มีไหมแล้วก็ไฟเลี้ยงมีไหมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้นะครับช่างกบลอง test คร่าวๆแล้วนะครับผม ก็คือไฟ วี ยู ไฟ วี ยู ไม่ขึ้นนะครับไม่มีเลย ไม่มีกระพงกระพริบอะไรนะครับมีแต่ไฟที่มันแสดงสถานะสีเขียวไฟ power นะครับ ตรง signal ตรงคลิปอะไรเปิดจนคลิปแล้วก็ไม่มีแสดงอะไรนะครับ แต่ช่างกบจะเช็ค ทุกจุดให้เพื่อนช่างได้ดูว่าเช็คยังไงเป็นไฟยังไงนะครับอ่ะมาดูกัน อันนี้ ช่างกบจะเปิดแล้วก็มาดูด้วยนะว่า อ่าถ้าไฟ วี ยู ขึ้นบางทีระบบปกติหมดแต่ดันไปเสียไอตัวรีเลย์รีเลย์อ่ะ ชุดป้องกันลำโพงนะครับบางทีเจอเจอบ่อยเหมือนกัน รีเลย์ทำงานวงจรทำงานแต่ว่าตัวรีเลย์เสียนะครับ ตัวรีเลย์เสียก็คือหน้า contact นะครับมันเสื่อมสภาพมันแตะกันแล้วทำให้เกิด ออกไซด์ข้างในและทำให้มันเป็นดำๆนะครับเหมือนเขม่า ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นคราบพวกขี้เกลือขี้อะไรนะเป็นเขม่าเป็นออกไซด์นะครับมันแตะกันบ่อยๆมันเป็นขุยออกมา อ่ะ มาดูกันนะครับตัวนี้มันทำงานนะครับผมปั๊บ พัดลมนะรีเลย์ทำงานนะครับ แสดงว่า รีเลย์ชุดป้องกันไม่มีปัญหาแต่ว่าไฟ วี ยู ไม่ขึ้นนะครับ วี ยู ไม่ขึ้นลอง test แล้ว นะ ช่างกบจะวัดในส่วนไฟ ไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงก่อนนะครับ ว่าเท่าไหร่อ่าตัวนี้ก็สีนี้ สีดำจับกราวนะครับแล้วก็มาวัดเลย สีเหลืองเป็นลบ อ่าโอเคแปดสิบเอ็ด โอเคแปดสิบเอ็ดโวลต์บวกลบกราวครบ ต่อไปเราก็มาวัดในส่วนของอ่า มิเตอร์ตัวนี้จะวัดในส่วนของ ไฟ bias นะครับไฟ bias ขา B นะครับ มีไหม บางรุ่นก็มีนิดเดียวนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง บางรุ่นก็ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับมาเช็คเลย เช็คตรงไหนก็ได้นะครับตรงนี้ก็ได้ มีไหมตั้งที่ ดี ซี สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า โอเคขึ้นไหมไม่เห็นขึ้นเลยฝั่งนี้ล่ะ ขึ้นไหมไม่ขึ้นนะครับ อาจจะเป็นวงจรแบบนี้นะครับอาจจะไม่ขึ้นเลยรุ่นนี้นะครับอาจจะประมาณนี้นะครับแต่ก็อย่าเพิ่งเชื่อใจ ในส่วนของ ระบบของมันนะครับ อาจจะขึ้นหรือไม่ขึ้นอันนี้ช่างกบยังไม่ทราบยังไม่รู้นะครับเพราะว่า ก็ต้องมาดูกันอีกทีนึงว่าส่วนอื่นมันเสียไหมนะครับว่าส่วนอื่นมันเสียไหม พอวัดอย่างนี้แล้วอ่าถือว่า ผ่านไปครึ่งหนึ่งแล้วว่าไฟมันปกติแต่ว่าในส่วนของอ่าไบอัดขา B ทรานซิสเตอร์ power พวกนี้อ่า มันมีไหมอันนี้ยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ ต่อไปเราก็มาวัดในส่วนของไฟชุด balance นะครับชุด balance อันนี้ชุด balance ฝั่งนี้จะเป็นไดนะครับรุ่นนี้ที่มันเป็นแบบนี้ วันนี้ไม่รู้อะไรนะครับช่างกบไม่รู้นะครับเพราะว่าช่างกบไม่เคยซ่อมรุ่นนี้นะครับรุ่น Music อะไร Music Sound บี เอช หนึ่งพันสองร้อยนะครับ มันเหมือน Bosstec นะครับถ้าเป็น Bosstec มันจะเป็นเขาเรียกกล่องดำนะมันจะมีทรานซิสเตอร์เยอะๆอยู่ในกล่องนี้นะครับ แพงมากเลยนะครับเคย มีเคยไปซื้อนะครับตัวนี้แพงมาก ของ Bosstec นะครับไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้ไม่แน่ใจ น่าจะมีพวกวงจร ข้างในนะครับเหมือนเหมือนของ Bosstec นะครับผม ก็ไม่เป็นไร ครับไม่เป็นไรอ่ะเรามาเช็ค ไอ ซี เห็นไหมครับ ไอ ซี มันจะมี ไอ ซี ตรงนี้เห็นไหมครับ อ่าน่าจะไกลนิดนึง ก็ขออภัยนะครับมุมสูงนะครับจะได้เห็นหมดนี่มันจะมี ไอ ซี Op Amp นะครับ มันจะมีสี่ฝั่งละสองตัวฝั่งนี้ก็สองฝั่งนี้ก็สอง เป็น Op Amp นะครับเราก็มาเช็คไฟนะครับไฟ สิบห้าโวลต์บวกลบ ground นะครับ เปิดอีกนะครับ มาดูนะครับว่ามันมีไฟมาไหม ground ก็จับเลยสีน้ำเงินตรงนี้ก็ได้นะครับ สีน้ำเงินเขาเดินมาเป็น ground สาย ground นะครับเราก็วัดเลย อันนี้ไฟลบอยู่ขาสี่นะครับ อ่าเห็นไหมครับไม่มี ไฟบวกอยู่ขาแปด สี่ห้าหกเจ็ดแปด ขาแปดไฟบวกก็ไม่มีนะครับถือว่าผิดปกติในส่วนของ Input ชุด balance นะครับผม พอผิดปกติงี้เรามาไล่เลยนะครับไล่เลยเกิดจากอะไรสาเหตุอะไรนะครับ เราก็มาพิจารณา สายตรงนี้นะครับมันเป็นไฟน่าจะเป็นไฟบวกลบเปล่าเดี๋ยว ขอในส่วนมุมมุมใกล้ๆก่อนแป๊บหนึ่งนะครับมาดูกันนะครับมุมใกล้แล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ช่างกบจะไล่ให้ดูทีละสเต็ป ตรงนี้ดีกว่า ไล่จากไฟ ไฟบวกลบ นี่มันไกลไป ไล่ ประมาณนี้ก็น่าจะเห็นนะครับ นะ ตรงนี้ดีกว่า น่าจะเห็น น่าจะเห็นนะครับ อืม มุมนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับมันจะมี เขาเรียกอะไร ไฟ <laughs> สายไฟ <laughs> สายไฟ <coughs> สายไฟตรงนี้นะครับอันตรงนี้มันเป็นไฟบวกลบ ก็คือ ไอ ซี regulate ฝั่งนี้ก็มี regulate นะครับ regulate เดี๋ยวช่างกบจะบอกให้แล้วกันอันนี้สิบสอง สิบสองโวลต์ทั้งสองตัวเลยนะครับฝั่งนี้จะเป็น ฝั่งนี้เป็นเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดเก้าหนึ่งห้าอันนี้ไฟลบนะครับฝั่งนี้จะเป็น เจ็ดแปดหนึ่งห้านะครับตัวนี้ฝั่งลบเอ้ยตรงนี้ฝั่งบวกอันนี้ฝั่งลบนะครับก็คือนี่แหละ สายของมันเต้นนี้นะครับนี่ นี่ออกจากข้างล่างนี่ครับ สายนี้ บวกลบกราวนะครับสีดำเป็นกราวสีแดงเป็นบวก สีน้ำตาลเป็นลบนะครับ สีดำเป็นกราว แล้วก็วัดจุดเริ่มต้นของมันก็คือมันใช้ไฟตรงนี้นะครับเส้นนี้เป็นไฟ switching มาจากไหน switching จากไหนเดี๋ยวมาดู นี่ไงเห็นไหมครับ switching ตรงนี้ ไล่มานี่ไล่มานี่โอ้นี่ไง เดี๋ยวมาไล่ด้วยกันเนี่ย เห็นไหมครับมันเข้านี่ เข้านี่เข้านี่มานี่นี่ไง มันมาพันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้หรือเปล่า นี่ไง นี่ไงครับ นี่ นี่อยู่ตรงนี้มุมตรงนี้ข้างล่างสีเหลืองนะครับสายของมันสีเหลืองเรามาวัดไฟ เอ ซี นะครับมันออกมาไหม มันเป็นไฟ เอ ซี นะครับเพราะมันมันเขาเขาพันตรงหม้อแปลงอ่ะ เห็นไหมครับ ไฟ เอ ซี นะครับนี่เขาพันพันรอบไอตัวหม้อแปลงตัวนี้ มันเป็นหม้อแปลงมันเป็นขดลวดนะครับเป็นเหมือนขด inductor ขด เขาเรียกว่าหม้อแปลงหม้อแปลงโดนัทนะครับหม้อแปลงกลมๆนะครับโดนัท มีรูตรงกลาง มาดูกันนะครับไฟมันเป็นไฟ เอ ซี นะครับ มาวัดกันว่ามัน มันมีไฟ เอ ซี มาไหมเดี๋ยว เอ ซี นะครับ เปิดปุ๊บ ติดไหมติดแล้ว แป๊ก ไฟ เอ ซี นะครับผมมันจะมาบิดเป็น ไดโอด rectify ตรงนี้นะครับ ผ่านไดโอด rectify นะครับก็มาเป็นไฟ ดี ซี ไม่รู้กี่โวลต์นะครับ วัดกันอ่า ไฟ เอ ซี ไม่มีครับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสี่ โวลต์นะครับ แสดงว่าไฟ เอ ซี ไม่มี ดูฝั่งนี้สิ ฝั่งนี้มีไหม ฝั่งนี้ก็ไม่มี เอ๊ะ ทำไมฝั่งนี้ก็ไม่มี หรือว่าเทียบผิด มันก็ถูกแล้วเนี่ยทำไมมีหนึ่งโวลต์เอง เนี่ยมีแค่หนึ่งโวลต์ฝั่งนี้ นี่ ฝั่งนี้ สีแดงเหมือนกันนะครับนี่ตรงนี้ ครับบางทีเป็นความถี่สูงนะครับ เราอาจจะวัดไม่ได้นะครับมันเป็นความถี่สูง มันอาจจะวัดโดยมิเตอร์มันอาจจะ ไม่ได้นะครับเราก็มาวัดไฟ ดี ซี ตรงอ่านี้แล้วกันนะครับตรงเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเพิ่มแสงนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ วัดไฟตรงไดโอดเลย นะครับนะ เอาไฟสิบสองโวลต์ก่อนนะครับมันจะมีไดโอด rectify อยู่แล้วนะครับเราก็วัดเลย วัดหัวมันเลยว่ามัน วัดฝั่งนี้ฝั่งออกนะครับ ฝั่งออกเห็นไหมครับจะมี rectify ไดโอดมันจะมีขีด อาโนดคาโทดคาโทดลบอาโนดบวกนะครับ ขีดมันจะเป็นบวกนะครับถ้ามันไม่มีขีดจะเป็นลบ ฝั่ง ดี ซี อ่านี่ไหมครับฝั่งสิบสองโวลต์มีนะครับบางทีเราวัดตรงนี้มันไม่ขึ้น เอ ซี เพราะว่ามันเป็นความถี่ เราต้องมี มันน่าจะเป็นความถี่สูงนะครับจะเห็นว่ามันได้หนึ่งโวลต์ หนึ่งโวลต์ก็น่าจะมีไฟออกมานะครับแต่ว่าเรามาวัดไฟ ดี ซี ออกเลย วัดตรงนี้เลยครับ มีสิบแปดโวลต์ฝั่งสิบสองโวลต์มีนะครับ เรามาดูฝั่งอ่า ฝั่ง ฝั่งที่เป็นไฟเลี้ยงออฟแอมนะครับ เพราะว่าถ้าฝั่งสิบสองโวลต์ไม่มีแล้วรีเลย์มันจะทำงานได้ไงนะเมื่อกี้ก็ลืมคิดไปว่ารีเลย์มันทำงานได้ มาดูฝั่งออฟแอมอ่ะทำไมไฟไม่มีเราก็วัดเหมือนเดิม ฝั่ง ดี ซี คาโทดแคโทดมันเห็นไหมครับ ไม่มีไฟมันเป็นมิลลิแอมนะครับเห็นไหม ไม่มีไฟเลยขาออกนะครับขาเข้าไม่ต้องซีเรียสมัน ถ้าเราวัดปุ๊บมันจะได้ศูนย์จุด ได้ศูนย์จุดน่าจะเป็นความถี่แต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันได้เท่าไหร่แต่ว่าวัดฝั่งขาออกแล้วมันมันไม่มีไฟนะครับเห็นไหมเป็นมิลลิโวลต์ นะครับเห็นไหมเป็นมิลลิโวลต์ วัดยังไงก็ไม่ไม่มีออกวัดตรงไดโอดเลยนะครับ ตรงไดโอดจะมีจะมีอยู่แล้วนะครับนี่ครับ เราจะวัดให้ดูวัดตรงนี้ ฝั่งโน้นก็วัด วัดอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับ ฝั่งนี้บวกจะวัดตรงคาอ่าอาโนด คาโทดจะวัดฝั่งนี้นะครับมันจะขึ้น แต่อันนี้เหมือนกัน บวกวัดอาโนด คาโทดเหมือนกันมันไม่ขึ้นเห็นไหม มันเป็นแค่ มันเป็นมิลลิแอมนะครับมันเป็นมิลลิแอมโอเค เราก็มาเช็ค ในส่วนของสายไฟหรืออะไรมันมีปัญหาหรือยังไงนะครับหรือว่า วงจรเทียบ เทียบกราวนี่นะ โอเค ช่างกบจะลองเอาตัวนี้ต่อนะครับลองดูอย่าเพิ่งรื้อรื้อรื้อไปเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะรื้อยากหน่อยอ่าช่างกบจะลองเอาไดโอดบิด มาต่อดูเดี๋ยวเอาออกจากตัวนี้ดูนะครับว่ามันทำงานไหม ทดสอบอันนี้ทดสอบแบบช่างกบนะครับ ต่อดู นะ ว่ามัน มันเป็นยังไงทำไมมัน ฝั่งอื่นมันก็ทำงานแต่ว่าตรงนี้มันไม่ทำงาน นะ มาดูกัน ว่าทำไม ในส่วนของอ่า ตรงนี้ไม่ทำงานทำไมสีแดง มันมันหม้อแปลงลูกเดียวกันนะครับหม้อตัวนี้ลูกเดียวกันกับสีแดงนะครับ มันก็ไม่ขาดนะข้างในเดี๋ยวมาต่อดู ต่อดูกันเลย ว่าทำไมมันไม่ทำงาน ต่อเหมือนบิดทั่วไปแล้วครับ หลุด มาดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะออกไหมนะครับอันนี้ต่อแบบ คร่าวๆจะได้รู้กันเลยว่ามันไม่ต้องไปรื้ออะไรเยอะแยะนะครับ ลบอันนี้ลบอยู่ฝั่งนี้บวกอยู่ฝั่งนี้มาดู มิเตอร์นะครับ ออกไหม อ่าเห็นไหมครับ สิบสี่โวลต์นะครับอ่า สิบสี่จุดหกจุดเจ็ด มีนะครับผม มีออกมานะครับ ก็ว่าอยู่ทำไมเอ๊ะ สายมันก็ไม่ได้ขาดนี่มันถึงกันนะครับแล้วทำไม มันป้อนความถี่ออกมาแล้วทำไมมันไม่ได้มาดู เอ ซี นะครับมันจะออกมันจะมาไหมมันจะมีไหม ศูนย์จุดแปด เออมันได้ ศูนย์จุดแปด จริงๆนะครับมันได้แค่นี้นะครับเมื่อกี้ไอตัว ตัว สิบแปด โวลต์มันได้ หนึ่งจุดแปด นะครับอันนี้ความถี่ออกมา ไฟ เอ ซี ประมาณนี้ไฟ ดี ซี ออกก็ได้ สิบสี่ สิบสี่ สิบสี่จุดเจ็ดจุดหก ประมาณนี้นะครับ มันก็ได้อยู่ นะครับก็ได้อยู่ โอเคเราไปลุยในเรื่องของ อ่าตรง บอร์ดไดนะครับข้างล่างบอร์ดข้างล่างไม่ใช่บอร์ด บอร์ด regulate นะครับผม ก็ทำการรื้อออกมาแล้วนะครับ อาจจะมิเตอร์อาจจะกลับหัวกลับหางนิดนึงนะครับผม อ่ะรื้อออกมานะครับ รื้อออกมามาดูไดโอดนะครับว่ามันมีปัญหาไหมหรือยังไง ไดโอด นี่รื้อมันเลย นี่ จะมุมฝั่งนี้นะครับมุมฝั่งนี้ นะครับ เล็งแสงดู นะครับมุมฝั่งนี้ อันนี้คู่หนึ่งอันนี้คู่หนึ่งนะครับ มาดูกันเดี๋ยว ขอเอาไปลองข้างล่างอะไรไปลองข้างล่างก่อน ครับ อ่ะมาดูมิเตอร์กันนะครับ ป้าบ สลับสิ ขึ้นไหม สลับต้องขึ้นประมาณนี้ตัวนี้ มันจะมีสี่ตัวนะครับอ่าขึ้น คู่นี้ อ่าขึ้นนะครับ ก็คือขึ้นปกติถ้าสลับต้องไม่ขึ้นนะครับ โอเคมาดูตัวนี้คู่นี้ อ้าว ช็อตเห็นไหมครับขึ้นเต็ม speed แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อ่าโอเคตัวนี้ไม่มีปัญหา ช็อตตัวหนึ่งช็อตตัวหนึ่งนะครับอืมช็อตตัวนี้นะครับอ่ะเรามาแก้กันเดี๋ยว ขอไดโอดออกแป๊บหนึ่งนะครับมันจะ วิดีโอมันจะยาวนะครับจะไม่ตัดต่อคลิปนี้นะครับช่างกบ ออกมาแล้วนะครับผมมัน เป็นไดโอดตัวเล็ก ครับเบอร์มัน เบอร์มันเล็ก นะครับ เบอร์เบอร์อะไรหนึ่ง เอ็น หนึ่ง เอ็น อ่า สี่เก้าสาม เจ็ดนะครับ สี่เก้าสามเจ็ด อีกตัวหนึ่งมันไม่ช็อตนะครับมันช็อตตัวเดียวนี่ตัวนี้ช็อตนะครับ อีกชุดหนึ่งคู่ของมันตัวนี้ มันไม่ช็อต นะครับ นี่ครับมันมันใช้ได้นะครับแต่ว่าเบอร์นี้มันไม่มีจริงๆมันต้องใช้เบอร์เดียวกันหมดนะครับ มันถึงจะ balance กันนะครับช่างกบจะใส่เป็นไดโอด bridge นี้แทนนะครับ นี่ก็เรียกไดโอด bridge สามแอมป์หกร้อยโวลต์รับไฟได้นะครับ ใส่แบบนี้แทนนะครับเดี๋ยวขอใส่ คลิปมันจะยาวนะครับ โอเคครับก็ต่อสายโยงนะครับ โยงสายเอานะครับ ใส่บวกสีแดงบวกสีดำลบก็ประมาณนี้นะครับใส่อย่างนี้ ฝั่งนี้บวกฝั่งนี้ลบ แต่อันนี้ฝั่งนี้บวก บวกก็จะหันมาใส่บวกนี้ลบอย่างนี้ครับ ส่วนสายสีเทาเมื่อกี้นี้ สาย ชุดที่ต่อผมว่าใส่ขากลาง ขากลางนะครับใส่ขากลาง สองเส้นนี้นะครับ อ่านี่ครับก็ประมาณนี้ ก็คือมันจะมีเจ็ดแปดศูนย์ห้ากับเจ็ดเก้าศูนย์ห้าฝั่งนี้จะเป็นเจ็ดเก้าศูนย์ห้าไฟลบ ฝั่งนี้จะเป็นเจ็ดแปดศูนย์ห้าทำไมมันมีสองเส้นนะครับ จริงๆมันมีสามเส้นนะครับไฟ เอ ซี มันจะมีสามเส้นเห็นไหมมีสามจุดแต่ว่า เขาใช้กราวร่วมกราวแท่นร่วมมาต่อเข้าตรงนี้เลยนะครับมันก็เลยใช้แค่สองเส้นก็คือ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับเส้นนี้กับเส้นนี้คู่นี้กับคู่นี้ ขานี้กับส่วนขานี้มันเป็นกราว นะครับ ก็เอากราวมาจากโครงเลยไม่ได้พันไม่ได้พันออกมาจากหม้อแปลงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับช่างกบจะต่อละ มาดูกันนะครับว่ามัน regulate ช่างกบลอยออกนะครับ regulate ตรงนี้มันจะได้กี่โวลต์นะครับ ถ้ามันอ่าไม่ได้ตาม เป้าก็ถือว่า regulate อ่าช็อตนะครับ regulate มีปัญหา มาดูกัน เทียบ ground ground ตรงไหนก็ได้ ground แท่นช่างกบจะเทียบ ground แท่นเที่ยงเราจะได้เห็น ได้แค่ลบสามจุดนะครับ สามจุดสาม สามจุดสอง เห็นไหมครับ ฝั่งฝั่งบวก เก้าโวลต์เห็นไหมครับ น้อยมาก อันนี้ลอยออกจากชุด balance แล้วนะครับ วัด ตัวชุด สร้างไฟ regulate เปล่าๆนะครับ ถือว่าผิดปกติใน ไอ ซี regulate นะครับ อาจจะเอามาเปลี่ยน ยาวเหมือนกันนะครับ <laughs> ไม่ใช่น้อยๆให้ดูนะครับว่าไฟมันอยู่เท่าไหร่ ก็ ไม่ถึงสิบห้านะครับ มันจะอยู่ประมาณห้าโวลต์หกโวลต์ก็ได้นะครับผม ไม่รู้ว่าวงจรมันทำมายังไงนะครับ ก็ได้เต็มที่หก ห้าหกโวลต์ นะครับอ่ะช่างกบวัดไว้แล้วเมื่อกี้นะ นะครับ มาดูไฟ ไฟบวกนะครับ ไฟบวก ไอ ซี regulate ขาแปดนะครับนะครับ ได้ประมาณ ห้าจุดหก โวลต์นะครับ ห้าจุดหก โวลต์ แล้วก็ไฟลบ ไฟลบขาสี่นะครับ ก็ทำงานแล้วนะครับ ประมาณนี้ ลบ ห้าจุดแปด โวลต์ โอเคนะครับ ได้อยู่นะครับผม อ่า มาดูไฟ bias นะครับ ไฟ bias ถ้าไฟประมาณนี้มันก็ทำงานนะครับ ไอ ซี ไอ ซี op amp มันไม่รู้เบอร์อะไรนะครับ ไม่รู้เบอร์อะไร น่าจะ รับไฟได้ ต่ำสุดก็ประมาณนี้แหละครับ มันก็ไม่ร้อนด้วยนะครับ มันก็ไม่ร้อนด้วย มาดู ในส่วนของอ่าไฟ bias นะครับ ดูแบบนี้เลย ดูตรงนี้ นี่มันจะมีเส้นสายมานี่นะครับ ตรงนี้นะดูไปไฟ bias นะครับ นะครับ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหมครับ อ่า อ่า ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุด ศูนย์จุด เกือบ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ครับผม อ่ะ ศูนย์จุดสาม ขึ้นมาแล้ว ฝั่งนี้ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไบอัสขึ้นมาแล้ว เห็นไหม อ่า ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้นะครับผม เดี๋ยวจะลอง test ดู ลอง test ดู เสียบแล้วนะครับผม ใส่ลำโพง ลองแตะ volume ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ โอ้โห ดังมากเลย ถือว่าใช้ได้ครับไฟขึ้นแล้วนะครับไฟ ขึ้นตรงนี้ขึ้นแล้วครับ ไฟอ่าสัญญาณ ขึ้นแล้วเขียวๆดูฝั่งนี้สิ นี้ติดไหมเอ่ยนะครับ ปิดก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ เอาบวกใส่ก่อน นะครับ ก็ถือว่า ทำงานปกตินะครับไม่ต้องทดสอบเสียงก็รู้นะครับ เสียงมันไม่แหบหรอกนะครับมันเพราะว่ามันชุดไดไม่ได้เสียนะครับไฟไม่มีไฟเลี้ยงตรง ชุด balance นะครับ input โอเคนะครับเปิดเลย ดังเหมือนกันนะครับฝั่งนี้นะฮะ นี่ครับ โอเค ดังมากเลย หัวผ่านนะครับ ก็ คง ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับคลิปนี้ก็ถือว่ายาวอยู่ยี่สิบแปดนาที นะครับ ก็มีที่ทำ ไดโอด นะครับ ไดโอดชุดนี้ชุดเลี้ยงไฟเลี้ยงอ่า ไอ ซี ออฟแอม ชุด balance แล้วก็ เจ็ดแปด เอ้ยเจ็ดเก้าหนึ่งห้านะครับไฟลบนะครับช็อตรั่วนะครับไม่ได้ช็อตมันรั่วนะครับมันมันเสื่อมสภาพ ก็เปลี่ยนนะครับแต่เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งหนึ่งห้าไม่มีปัญหานะครับ ก็คงอันนี้ต้องแปะ แปะกับซิงตัวนี้นะครับคงต้องจบคลิปแล้วนะครับคงไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับผม เพราะว่าจะได้เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม